<sighs> มานะยังไงอะไรยังไง นะ เก็บคอยไปแล้วใช่ป่ะ part นี้ก็ จะกลับมาแก้แค้นนะครับโอเค มันน่าจะต่อให้ตอนที่เก็บค้อนไปแล้วแหละนะซาอีกซาอีกกินเป๊ปซี่เหรอฮะ มาเลยมาเลยไม่กลัวไม่กลัวนะ มาเลยมาเลยมึงอย่าเหนื่อย นี่ก็วิ่งไวจ้า มา นี่ก็ตามอยู่แล้วนี่ก็ตามจังนี่ก็ตามจังนะ วันนี้ไม่มีใครมาครับโหใจครับใจกล้าเขาบอกผมป๊อตนะไม่กล้าเล่นคนเดียวโหเปลี่ยนความคิดใหม่ได้แล้วนะฮะ โอ้โหแล้วซึ่งเราก็ติ๋มติ๋มอย่างเงี้ยติ๋มติ๋ม <laughs> ติ๋มอะไรขวาร้ายซ้ายนรกไปทางซ้ายดีกว่า <laughs> มึงโอ้โหมึงวิ่งได้2ก้าวมึงก็หยุดวิ่งมึงคนหรือเปล่าครับฮะ อะไรอะไรยังไง เฮ้ย ชิบหาย อ่ะแดกแล้วแดกแล้วอ่ะ continue <laughs> progressive วิ่งเอาวิ่งเอาวิ่ง วิ่งเอาวิ่งเอวิ่งอ่ะวิ่งวิ่งอยู่ไหนไหน ไหนไหมเห็นเป็นตัวเป็นตนไม่ใช่มาเห็นพลังงานอย่างนี้โถ่เอ้ย ไม่ใจอ่ะ ความน่ากลัวของนายหายไปไหนฮะ นั่นไง <laughs> นั่นไง ประมาณว่าแบบปิดไฟปุ๊บโดนตุ๋ยแน่นอนฮะเผลอกดคลิกขวาแค่คลิกเดียวแค่นั้นแหละ วิ่งเอวิ่ง นี่ก็ตามจัง โอเคไป อะไรเนี่ย เมื่อกี้เลี้ยวไปทางซ้ายเราเลยไม่รอดนะฮะ มึงอีกแล้วเหรอฮะจะไฟ ทำไมรู้สึกตัวมันวิ่งช้าๆวะ แน่เดินธรรมดายังเร็วกว่าเลย มองตรงเลย เนี่ยเดินธรรมดากูยังเร็วกว่าเลย มันแบบอึดอัดยืดยาดอะไม่ทันใจวัยรุ่นจริงๆ เนี่ยไม่ได้กินหรอกเงี้ย จริงๆนะ มันจะกินแดกไป2รอบแล้ว นั่นไงกูเจอทางแล้วแม่งต้องมาทางขวานี่กูเสือกไปทางซ้าย เจริญเจริญ เจริญ น่า แล้วก็รู้สึกมันจะให้ลงไปมั้ง ลงไปทางไอ้ฝาท่อที่มันให้มีให้ลง ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนถ้าเกิดจำผิดมันก็คงไม่ใช่ ไอโยงไอโยง อะไรครับ เฮ้ย เฮ้ย ไหวเปล่า มึง3 รอบเลยนะเฮ้ย กูจะแก้แค้นครับ มันไม่ได้ครับจริงๆนะโอ้โหความตกใจไม่มี อะไร โธ่เอ้ยบอกผมตกใจง่ายไม่ นะ ไม่ปฏิเสธ <laughs> โอเค แหมไม่งั้นก็คงไม่เล่นแบบปิดเสียงแล้วครับ คุณเธอ <laughs> ทุบ ทุบแล้วยังไงตรงนี้กดได้ไหม กดได้ครับ แดกดิเฮ้ย เฮ้ย กดสิครับ ไม่กดวะ กูรู้เลย เกือบ ลง เงี้ยโถขี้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 นะ เบเบเลยอย่างนี้ มึงอย่ามานะเว้ยไม่มีทางหนีนะเว้ย กูไม่มีทางหนีนะเว้ยเอ้าเปิดไม่ได้อีกโอ้กรรม มีค้อนนี่กูทุบประตูเลยเนี่ย เฮ้ย อะไร อะไรเนี่ย ทำไมเมื่อกี้มันตุกๆวะ เมื่อกี้ทำไมรู้สึก frame rate ตกไปช่วงหนึ่ง ไม่มีอะไรให้กูเลยสรุปกูต้องลงบันไดใช่ไหม ได้น้อมรับคำท้านะ น้อมรับคำท้าน้อมรับคำท้า ปะโถเอ้ยไก่แค่บันไดจะมีอะไรมากมาย อะ อะไรเนี่ย What's when who why ให้กูลงมาเพื่อสิ่งใด อะไรยังไง งงเงือบ I need to feel get generation to walk generation อีกแล้ว มันเป็นอะไร generation มากมาย ฮะ ฮะ เฮ้ย ต้องขึ้นไปหา generation สินะ generation generation กับประตูนี้ กด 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 กดกดกด เฮ้ย อะไรอะไรอะไรโอ้ยค้อน ค้อนมึงทุบทีมึงทิ้ง โอ้ genius ตัวเอกมีจีเนียสไปไหนวะ ถ้าเกิดกูตายอีกรอบนี่กูเลิกแคสละเกมเนี่ยจริงๆ <laughs> แม่งไม่รู้ผ่านยังไงฮะ เคยรู้วิธีผ่านก็ สปอยมาเถอะนะ <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่ใช่ยาสระผมคลินิกเคลียร์ทุย มันหาไหมเนี่ย นะอะไรภาพทรงภาพซ่าโถเอ้ยไม่กลัวนะ โอ้ กูไม่เจอมากกว่า พูดถึงกูเจอปั๊บ <sighs> สวยใจลึกๆเตรียมใจไว้ status วันเปิดเทอมกำลังจะมา นี่กูวิ่งมาไหนของกูวะเนี่ย หลบในบ้าน รอด เผชิญโชค นะ อะไรเนี่ยเอ้ยนี่ก็ตามจัง เดินไวกว่าวิ่งเลยครับจริงๆ อ้าวที่กูมาเปิดทิ้งไว้นี่ว่าเฮ้ย อีกแล้ว กรรมพอเลิก พอเลิกบายอี